れてくれること。
สวัสดีครับผมนะก็
これは私。
มานะครับด่าน8-14นะครับเป็นบอสนะเข้าทางเราเลย ต้องบอกว่าเข้าทางเราเลยนะครับเป็นบอสธาตุน้ำนะสำหรับคนที่ปั้น ธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำมานะครับผมต้องบอกได้ว่าเสียใจด้วยนะครับผม <laughs> โอเค
待ってください。そんなに早く歩けません。
มาลุยกันเลยนะฮะ บอสตัวนี้นะมี trick นิดนึงแต่ที่จริงมันเป็น trick หลักเลยคือห้ามโดนโจมตีแม้สักตาหนึ่ง
さあ、楽しませてね。新記録、間もなく達成。
ห้ามโดนโจมตี อ่ะผมเดินเคลียร์ช่องฟ้าไปก่อนนะฮะเคลียร์ช่องฟ้าไปก่อน turn แรกที่บอสเนี่ยบอสตัวใหญ่เนี่ยจะโจมตีนะครับมันจะโจมตี2ช่องรอบตัวมันนะความกว้างนะฉะนั้นเราต้องหลบติดชิดกำแพงชิดขอบนะไม่โดนนะโอเค
新記録、間もなく達成。
น่าจะครบ15แน่นอนนะฮะ น่าจะครบ15ช่องโอเคพยายามนะครับพยายามเดินให้ครบ15ช่องเพื่อให้เราตีได้หลาย turn นะฮะ โอเคเดินอ้อมอ้อมแล้ว ไป skill ตรงกลางมันครบแล้ว ครบแล้วนะฮะเอาตีแค่ตรงกลางแล้วเหลือช่องไว้เดี๋ยว ใช้ไปเลยดีกว่าเดี๋ยวมันออกข้างไม่ได้โอเค การโจมตีครั้งต่อไปของบอสนะครั้งที่2เนี่ย มันจะโจมตีเป็นกากบาทเป็นกากบาท
引き裂きなさい。
เป็นเหมือนเครื่องหมายบวกนะฮะฉะนั้นให้เราหลบไป
驚愕の
ด้านข้างๆนะฮะด้านแบบเฉียงๆอ่ะ
安らかに眠らせてやる。私たちを癒して。
มันจะตายก่อนไหมเนี่ย มันจะตายไหมเนี่ย ดีพอดีมีที่หลบพอดีนะผมจะหลบไปด้านบนนะฮะด้านบนหัวมัน ซึ่งตรงนั้นแหละ จะไม่โดน skill นะ ที่จริงเคลียร์สีแดงก็ได้ เคลียร์สีแดงก็ได้งั้น เคลียร์สีฟ้าดีกว่าออกไปแบบชิดๆเพื่อตาหน้าจะได้เดินสีเหลืองด้วย
判決を言い渡します。
โอเคมีสีเหลืองเกิด แจ่มนะ ต้องห้ามโดนนะมันจะตีเป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้นะก็ให้หลบด้านข้างมันจะสลับการโจมตีกันก็คือ รอบแล้วก็บวกรอบแล้วก็บวกนะ8เปอร์น่าจะตายนะ น่าจะตายนะถ้าไม่ตายกูตายเองนะ
判決を言い渡します。
เอา โอเค สำหรับบอสตัวนี้นะครับก็มันจะมีร่างใหญ่ 1ใช่ไหมฮะแล้วก็กระจายมา2นะฮะแล้วพอฆ่าอีก2 ตัวนี้แม่งก็กระจายมาอีก2ตัวนะครับผมไม่จบไม่สิ้น
光よ集まれ。とっくにうんざりしてるよ。怖いなら目をつぶってな。
แล้วแม่งให้ turn มาน้อยมาก โอเค skill ไปก่อน เช่นกันนะครับไอ้บอสตัวนี้นะฮะก็จะโจมตีเป็นกากบาทนะครับโจมตีเป็นกากบาท โจมตีเป็นกากบาท ผมเลือกเคลียร์สีเขียวดีกว่ามั้ง สีเขียวเยอะเหลือเกินนะ หรือว่าใช้ skill ได้วะ ไม่ใช้ skill ได้แล้วนี่หว่า เราต้องรีบตีนะฮะต้องรีบตีเนี่ยใช้เดี๋ยวผมใช้ skill ดีกว่า โอเค เดี๋ยว มันจะต้องตีออกข้าง ดังนั้นผมจะ
さあ、出発の時です。
พยายามตี จะได้ตีมัน แล้วผมก็จะเดินออกข้างนะ มันก็จะหลบได้พอดี โอเค ก็จะได้ตีมัน 4 ช่อง 5 ช่อง โอเค ให้ตีมัน 5 ช่อง
せよ稲妻、静まれ嵐よ。ランタンはついています。
อันนี้
ランタンの光の下で。
ตรงนะฮะ จะได้เดินได้นะครับ มันเทิร์นนี้มันไม่ครบ 15 อยู่แล้ว โอเค เดิน แล้วก็แอบข้าง ปั๊บ บอสมันตีเหมือนกันนะฮะ บอสมันตีเหมือนตัวใหญ่อะ มันตีเป็นกากบาท แล้วก็สลับกับการเดินนะครับ ก็จะมีเดิน แล้วก็โจมตีกากบาท
判決を言い渡します。
โอเค โอ้ยแรงแรง
罰を受けよ。
แรงอยู่แรงอยู่
驚愕の
แรงอยู่
安らかに眠らせてやる。
เข้าทางเลยฮะ สีเหลืองเกิด
私たちを癒して。
สีเหลืองเกิดแบบ รอบตัวนะ รอบตัวมันพอดี อีกอย่างเนี่ยฮะ บอสเนี่ย เวลาเราโดนตีนะฮะ มันจะเพิ่ม cooldown นะครับ
さあ、楽しませてやるね。
ฉะนั้นเราต้องเล่นห้ามโดนตีสักเทิร์นเลย
新記録間もなく達成。
นะฮะ ต้องหลบ นอกจากว่าจะไปเสี่ยง แบบ cooldown สัก 2-3 turn แต่มันจะทำให้เราช้าช้ามากนะฮะ ช้ามาก
ねえ、ちょっと押してみる？
มันจะเดินใช่ไหม ถ้ามันจะเดิน เดี๋ยวผมตีแล้วผมหนีออกไปด้านข้าง <laughs> ที่จริงถ้าเป็นอาซึนะตีตรงกลางมันจะแรงมาก แต่ผมไม่อยากโดนตีนะครับ เปลือง cooldown นะ ผมจะหลบออกไปข้างนอก
罰を受けよ。
ตุ้มตายไหม อีตัวใหญ่ โอเค เดินไม่ถึงแน่นอน 3 ช่องนะ
5 秒で終わりだ。
3 ช่องเดินไม่ถึงผมแน่นอนนะ
光よ、
ตัวเล็กมาอีกแล้ว
敵を打ち破れ。
ตัวเล็กมานะฮะ หมดแล้วนะครับ หมดร่างเล็กได้แค่นั้นนะฮะ
来光よ、闇存分に後悔しなさい。
โอเค skill มันเดินมาแล้วนะฮะ ตัวใหญ่เดินมาแล้ว ต่อไปใช้ skill แน่นอน ตัวเล็กเมื่อกี้ก็เดินใช่ไหม เมื่อกี้ตัวเล็กก็เดินใช่ไหม
これが最後のチャンスです。
โอเค
言い残すことはありませんか？
งั้นแปลว่า มันใช้ skill ใช่ปะวะ ใช่แหละ เออ ใช่แหละ <laughs> ใช่แหละ มันใช้ skill เดี๋ยวเราหลบออกข้าง เนี่ย หลบออกข้าง จะงอยน้อยๆ ได้ปะวะ มันจะโดน skill ตัวใหญ่ปะวะเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะ ลองดู
判決を言い渡します。
ลองเสี่ยงดู หรือว่าผมพลาดวะ
正義降臨。驚愕の
จำผิดปะวะ
安らかに眠らせてやる。
<laughs> โอเค
私たちを癒して。
โอเคตัวใหญ่ยังไงสิ อ๋อ โอเค มัน15 15 โอเค เราเดินได้ต่อ ต้องหลบออกข้างแหละนะ หลบออกข้าง เคลียร์สีเขียวหรือสีแดงดีนะ เคลียร์สีเขียวแล้วกัน เคลียร์สีเขียวออกมา ถ้าเมื่อกี้ไม่ถึง 15 นะ ก็น่าจะโดนโจมตีแล้วก็เพิ่ม cooldown นะ หลบออกข้างมานะครับ หลบออกข้างมา มันจะใช้ skill โอเค ตามที่คำนวณนะ โอเค skill เราเป็นยังไงมั่ง โอ้ อีก1 turn คราวนี้มันจะเดินนะ มันจะเดิน เดินเขียวขึ้นไป1ช่อง ตัวเล็กอาจจะตีได้ เพราะว่ามันแค่2ช่อง เดินมา2ช่องน่าจะถึงเรา มันจะเดินถึงเปล่าวะ ตรงนี้ ตัวเล็กเดินกี่ช่องวะ ตัวเล็กเดินช่องหนึ่งหรือ2ช่องวะ เอาเป็นว่าผม เสี่ยงเอา ถ้าตัว โอเค ตัวเล็กเดินไม่ถึง มา skill มาละ
光よ集まれ。
เอาละ
とっくにうんざりしてるよ。
อัด skill ไปก่อน
怖いなら目をつぶってな。
บึ้มไป โอเค
新記録間もなく達成。
เพิ่มช่องนะฮะ เรา turn นี้เราก็ต้องเดินให้ได้15ช่องนะฮะ เพิ่มไปก่อน
手をちょっと押してみる？
เดินยังไงให้โจมตีเยอะๆ แล้วก็15ช่องด้วยนะครับ <laughs> ทีมนี้ที่แม่งสายคำนวณจริงๆ รอบนี้เราจะงอยวางไว้1 3 4 5 6 2 3 7
ランタンはついています。
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15โอเค15พอดีนะมีจะงอยฝั่งนู้น แต่จะไปจบที่ตัวใหญ่นะข้างหลังตัวใหญ่15ช่องทำให้เราตีได้อีกช่องหนึ่งนะ แล้วมันน่าจะตายนะน่าจะกระจายเป็นตัวเล็กออกมาก็ น่าจะต้องหลบ skill มันเพิ่งเดินมาเนี่ย2 ตัวมันต้องใช้ skill โอเค
ランタンの光の下で。
อ่ะไปนะครับผม
さあ、出発の時です。
เดินขึ้นบนนะครับอ้อมนี่เพิ่มตรงนี้2ช่องนะ แล้วไปจบที่ด้านหลัง โอเคตามนี้
属せよ稲妻、静まれ嵐よ。
อ้อมไป15พอดีเนี่ย15พอดี โชคดีที่มีจะงอยน้อยๆ <laughs> โอเค ตัวใหญ่น่าจะตายน่าจะตายตอนตั้งแต่ยังไม่ใช้ skill นั่นไงเรียบร้อย งั้นอาซึนะกูก็ <laughs> skill ไม่ถึงสินะเนี่ย
引き裂きなさい。
skill ถึงไหม ปรับไว้ถึงตัวหนึ่ง
罰を受けよ、驚愕の
<laughs> โอเค
安らかに眠らせてやる。
โอเค
光よ、敵を打ち破れ。
เยี่ยมยอด มา สองตัวหน้าสองตัวเก่าเนี่ยที่เลือดลดมันต้องปล่อย skill นะแต่อีก2ตัว จะเดินหรือว่าปล่อย skill มันเพิ่งเกิดมานะ เดี๋ยวเรา หลบก่อนดีกว่านะหลบ4ช่อง 4ช่องแนวยาวอันนี้3ช่อง แทบจะไม่มีอะไรให้เราเดินได้ต่อนะ ตอนนี้ มันจบที่5 turn นะครับ8 turn <laughs> เหลืออีก3 turn จะฆ่าได้ไหมนะบ้าบอ <laughs> มันจะทันได้ไงวะโอ้ damage ต้องท่วมท้นมากเลยเนี่ย ขนาดเล่นแบบฆ่า2ตัวได้ไวขนาดนั้นแล้ว ลองดูนะอีก3 turn ถ้า ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะ อัพตัวแล้วค่อยมาซ้ำ ผมจะเคลียร์แดงแล้วกัน นะเคลียร์แดงเคลียร์แดง อ๋อเดี๋ยว เคลียร์น้ำเงินก่อนดีกว่ามั้ง เอาไงดีวะ โอเคผมจะเคลียร์แดงไปฝั่งนู้นเลยโอเค นะฮะไป ด้านบนนะครับสลับตัวนิดนึงจะได้โจมตีหน่อย <laughs> ตัวนี้ก็โจมตีเบาๆนะ
正義降臨。
ปึ้ม1,100โอเค2ตัวเดิน2ตัวปล่อย skill นะฮะ ตัวเลือดลดปล่อย skill นะฮะตัวเลือดเยอะๆนี่เดินโอเคต่อไปก็จะสับเป็น ตัวเลือดเยอะปล่อย skill นะฮะ มันก็อีก2ตัวเดินนะครับฉะนั้น ยังเข้าไปโจมตีไม่ได้ skill ก็ไม่มี ช่องอะไรก็ไม่เชื่อมนะเข้าไปตีโง่ๆก็ เพิ่ม cooldown แน่นอน งั้นผม2ตัวนี้ต้องเดินอยู่แล้วงั้นเคลียร์สีเขียวแล้วกันนะ โอเคมันจะเคลียร์สีเขียวแล้วก็นู่นเลยไปท้ายนู่นเลยมันจะได้เดินไม่ถึงนะ <laughs> เดินไม่ถึงหรอกมาดิ
罰を受けよ。
นี่ช็อตไปหนึ่งทีมาดิ แน่เกือบถึงแม่งเอ้ย <laughs> โอเค2ตัวนั้นโจมตีไปแล้วนะ สองตัวนั้นโจมตี สองตัวนี้เดินเพราะว่าอีก2ตัวหน้าต้องโจมตีแล้ว2ตัวนู้นเดินนะครับ ผมจะตอดมันไปแล้วกันเดินสีเหลืองแล้วกันนะ เดินสีเหลืองตอดตัวนี้ไป ตัวนู้นน่าจะเดินมาไม่ถึงอ่ะสอง หรือเปล่าวะ อ๋อแต่มันตีเฉียงไม่ได้มันตีเฉียงไม่ได้โอเคเดินไม่ถึงหรอก3ช่องมันเดินได้แค่2ช่องนะ ต่อให้มาด้านข้างก็ตีเราไม่ได้เพราะ มันเฉียงมันไม่น่าตีได้ป่าวะ หรือมันตีได้ปะ ลองเสี่ยงดูนะ
罰を受けよ。
ปึ้มโอ้โหสีเขียวบานเลยไม่เหลืองเนี่ย
私たちを癒して。
ไม่อ๋อเมื่อกี้เราเดินเหลืองไปนี่เนาะ โอเคมันเฉียงไม่ได้นะมันตีเฉียงไม่ได้ ทำเลสวยอยากจะมี skill ซะตอนนี้
楽しませてよね。
เนี่ย turn 5แล้วไม่มี skill นะถ้ามี skill ก็ได้อยู่ แต่ถ้าเดินเข้าไปตีมันก็ไม่ไหวมันไม่ทันนะ turn 5ไม่ทัน งั้นผมจะรอ skill combo ทีเดียวเลยแล้วกันนะครับผม ไอ้2ตัวนั้นต้อง skill ใช่ไหมแล้วก็2ตัวบนต้องเดิน งั้นผมจะไปแอบนู่นเลย ไม่ถึง โอเค
正義降臨。
โอเคสีเหลืองสวยมากนะฮะโอ้เป็นก้อนเป็นก้อนเหมือนแบบเป็นใจ เป็นใจมาก4ตัวเป็นก้อน
光よ集まれ。
นี่อาซึนะบอกหวานหมู skill อัดหน้าไปก่อน
とっくにうんざりしてるよ。怖いなら目をつぶってね。
บึ้ม
存分に後悔しなさい。
เนี่ย ใช้เลยดีปะวะ แต่มันเดินยาวไว้
新記録間もなくだね。
ไม่ใช้ดีกว่านะยังไม่ใช้เดี๋ยวเรา
ちょっと押してみる？
skill เราครบอ่ะเดี๋ยวเราสร้างทางเดินรอบๆตัวมันไป สร้างทางเดินรอบๆตัวมันไปนะแล้วก็เก็บ skill ไว้ใช้อีกทีหนึ่งตัวบน เพราะว่าไม่น่าจะฆ่ามันได้เลือดมันเต็ม แล้วมันช่องเดียว ถ้าขนาดมันใหญ่ๆหน่อยน่าจะฆ่าได้ ต้องเดินให้ครบ15นะฮะ อ๋อแต่มันก็เกินมาแล้วนี่หว่ามันเกิน5มาแล้วนี่ <laughs> ฉะนั้นเราไม่ต้องรีบก็ได้นะแต่ก็ต้องเดินให้ครบ15แหละจะได้หลบมัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9 10 11 12 13 14 15โอ้15พอดีเลย15พอดีเลยนะ โอเค ก็
さあ、出発の時です。
เราจะสร้างนะฮะเดินตรงไปทางนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินเฉียงเข้าตรงกลุ่มมันนะฮะ อ่ะเอาตะเกียงไปตั้งให้เดินเฉียงได้อีก1 point หนึ่งนะฮะ15พอดี
属せよ稲妻、静まれ嵐よ。ランタンはついています。
โอเค โอเค
ランタンの光の下で。
15แหละ หวังว่าจะนับไม่ผิด <laughs> หวังว่าจะนับไม่ผิด1 2 3 4 5 6 7 8 9เฉียงบนไม่ได้นะถ้าเฉียงบนทางยังไม่ตรงโอเค15พอดีครับผมสวย อย่าไป ตีเข้าไปเพื่อนตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าโอ้โหแม่งถึกว่ะ โอเคตายหนึ่ง ครึ่งหลอด
罰を受けよ。
สกิล
判決を言い渡します。
บับ
アーマースキル。
บับ
安らかに眠らせてやる。
บับ
私たちを癒して。
ฮิวฮิวทำไม เลือดก็ไม่ได้ลดฮิวทำไมเนี่ย โอเค
存分に後悔しな。
เก็บ skill ไว้นะฮะ skill ผลักออกไปปึ๊บเพิ่มช่อง
これが最後のチャンスです。言い残すことはありませんか？
เรียบร้อย น่าจะทันนะน่าจะชนะแต่ว่าไม่ทัน5 turn แล้ว <laughs> ไม่ทันละ5 turn คงต้องไปอัพตัวให้สุดแล้วค่อยมาซ้ำนะ เดี๋ยวเราเก็บช่องไว้เดินขึ้นไปข้างบนดีกว่าเก็บช่องไว้เดินขึ้นไปข้างบนดีกว่าเดี๋ยวมันจะเดินขึ้นไปไม่ได้ เก็บช่องไว้บ้าง ค่าย2ตัวนี้ไปก่อนนะ น่าจะตายนะคิดว่าน่าจะตาย ไม่เหลือหรอกนะฮะไม่เหลือ โอเค
罰を受けよ。
ผ่านแล้วแหละนะ
引き裂きなさい。驚愕のカン
5秒で終わりだ。
私たちを癒して。
ทางเชื่อมอย่างสวยมันจะไม่ผ่านได้อย่างไร มันเดินมากระจึบนึง แต่เราเดินต่อไม่ได้ว่ะ <laughs> เดี๋ยวเคลียร์สีน้ำเงินดีกว่า ดีนะเทิร์นเหลือเนี่ย
罰を受けよ。
โอเค อ่ะ เรียบร้อย น่าจะตาย3ช่องขนาดนี้ ไม่เหลือหรอกนะ ไม่เหลือหรอก โอเค ผ่าน
私たちを癒して。
นะ ผ่านว่ะ นะครับ ทีมสายฟ้าสุดเทพสุดเฟี้ยว สายฟ้า5 <laughs> ไม่โดน damage เลยนะ ไม่โดน damage เลยนะ
残骸を片付けて
เทคนิคมีง่ายๆนั่นแหละ ก็คือจำรูปแบบการโจมตี
さっさと行きましょう。
ของบอสให้ได้ ตามที่ผมบอกไปนะฮะ โอเค เวล 20 เลยว่ะ ไปเปิดสักครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวไปเปิดกาชาสักครั้งหนึ่ง เพราะว่า ผมเนี่ยเกลือมาแบบสุดแล้วนะ มีบทเนื้อเรื่อง เดี๋ยวหมดแล้วใช่ไหม ไม่มีบทต่อไปแล้ว เอาว่ะ ไม่มีบทต่อไปแล้วว่ะ จบแล้วว่ะ แล้วจะเล่นอะไรต่อวะเนี่ย <laughs> โอ้ย ทำไมจบเร็วจังวะเกมแม่ง
日が陰りましたか？では。
โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดกาชาแล้วว่าจะได้ไหมเนี่ย จะได้ไหม 5 ดาวเนี่ย ดูเปอร์ผมเนี่ย2บวก30เปอร์นะ ก็คือ1ใน3อะ ตอนนี้ก็คือ1ใน3แล้วนะ คือผมเกลือมาจนแบบ50กว่าครั้งนะ มันไม่โอ้โห 5ดาว เศร้า ตัวซ้ำหรือตัวเก่า ตัวซ้ำหรือตัวเก่า ตัวซ้ำหรือตัวใหม่อะ ตัวใหม่แล้วแบบเนี้ย
ああ、あんたか。
โอเค นะเป็น 32.5 โคตรเกลือ โอเคก็ผ่านแล้วนะ สเต็ปก็มีตามที่บอกนะครับ ผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ถ้ามันมีอะไรให้เล่นนะครับผม แม่งเนื้อเรื่องจบแล้วอะ โอเค ฝากติดตามฝาก Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ